สวัสดีค่ะผม Namcha Ai ch ค่ะวันนี้เรามาเกมซากุระ simulator วันนี้เรามา บอยสู้กับตำรวจนั่นเองไปเรื่องกันเลย วันนั้นเหตุเกิดเหตุปีเหตุค่ะ ลูก เชฟคนหนึ่งกลายตัวใหญ่แล้วค่ะ ตัวใหญ่เท่าโลกไม่ถุนใครเลยค่ะ ไปไหนก็ไม่รู้ค่ะตอนนี้ค่ะ นั่นไงคะมันตัวใหญ่มากเลยค่ะอุ๊ยชาวบ้านอย่าเตะฉัน อย่าไป ชาวบ้านคนนี้เนี่ยไม่รับผิดชอบเอง จ้ะตัวเองเข้าไปไม่ได้หรอก โอเคนี้แหละครูเลย เข้าไปไม่ได้ อย่าเข้าไป ตัวเองเข้าไปไม่ได้ อย่าวิ่ง ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ตอนนี้เกิดอาปีแรกเนี่ย ลูกค้าเขากลายเป็นผีหลอกวิญญาณหลอกแล้วค่ะ เฮ้ยอย่าตีเขา พนักงานช่วยฉันด้วยค่ะ เขาออกมาไม่ได้ค่ะ นักเรียนก็วิ่งเร็วๆหน่อยสิ นักเรียน คุณช่วยนะคะแต่ฉันทำไปค่ะ นี่ค่ะนี่เลยค่ะ เกิดอาปีทำไมวะ น้องจัง อยู่ไหน เขาอยู่ไหน สับเบลอ สับ ตอนนี้เขาอยู่ไหน นั่นไงอยู่นั่น เดี๋ยวเขาไหน ตอนนี้ค่ะ พากันไปหมดเลยค่ะ ไปเลยค่ะห้องนี้ไม่ได้แล้วก็ ไปไหนก็ไม่รู้แล้วอ่ะ น่าจะตัวใหญ่ควายนี่แหละค่ะ ควายที่ไหนคะตัวเองนะพูดคำว่าควายใช่ไหมคะ ควายควายนี่ไงคะแล้วมันอยู่ชั้นบนนะคะ ตายอยู่แล้ว ว้าวช่วยด้วยค่ะ มันมาไม่ได้แล้วค่ะ เราจะรีบกลับมาแล้ว แม่ตอนนี้เลือดฉันก็เหลือ เท่าไหร่ก็ไม่รู้ค่ะ 10% ค่ะ ฉันไม่รู้ว่า นี่ค่ะ ระวังค่ะ ฉันบอกให้ระวังคุณไม่ระวังหรอฟิวค่ะฟิวค่ะฟิว ฝันอะไรเนี่ย เป็นเลือดจินนี่เปล่าใส่ชุดเหมือนเดิม ชุดเรามีชุดอันนั้นเหมือนเดิม แต่ชุดอันนั้นหายไปไหนแล้ว ไม่เห็นเลยชุดอันนี้ใส่ ยังไงเห็นแล้ว กูเติบ เป็นเรื่องจริงนี่เปล่า ตัวใหญ่ขึ้น เรื่องเปล่าเรื่องจริงเนี่ย เรื่องจริง จะเป็นลม ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยนะ สัตว์ประหลาดช่วยด้วยนะ อ๋อ เป็นอะไรกันคะฉันเห็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ๆเบ้อเร่อเทิ่มเลยค่ะเข้ามากินข้าวก่อนค่ะไม่ต้องเลือดสัตว์ประหลาดสกปรกค่ะ อะไรของคุณคะมันคืออะไรเหรอคะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยเพราะจินเดอร์นี่เองจินเดอร์อร่อยจักจัก ใส่ฟุมเดอร์ด้วย ช้อปปิ้ง เขาเขียนคำว่าอะไร สัตว์ประหลาดอยู่ไหนคะ เลื่อนถึง ช่วยด้วยนะ คุณคะไปเร็วๆค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยฉันเลยค่ะนักเรียนมันก็จับฉันค่ะฉันมาทางไหนเขาก็มาตามค่ะ นักเรียนขอไปก่อนได้ไหม กลัวสัตว์ประหลาด ทำเองก็กลัวเอง เกิดเป็นเรื่องจริงน่ะ เอาเกิดเป็นเรื่องจริงฉันฝันหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ทำไมมันเป็นเรื่องจริงแต่ว่ามันเป็นเรื่องสอนอ่านสอนนี่โอ้จะเป็นลม ใช่ค่ะ จะเป็น เอ๊ะเขาไปไหน เป็นลมนะ เอ๊ะ อยู่ไหน ตอนนี้ตำรวจอยู่นะ ช่วยฉันด้วยค่ะ ขี่รถผอ.ไปดีกว่า ช่วยฉันด้วยค่ะ อะไรเนี่ย ฮะ หนีออกจากโรงเรียนนี้ดีกว่ามีสัตว์ประหลาดด้วย ไปเปลี่ยนสีก่อนนะ น่ากลัวมาก ไปเล่าทุกอย่างให้เขาฟังดีกว่า ไปเล่าทุกอย่างให้ป้าต๊อดฟังดีกว่า เอามาแล้วเหรอทำไมทำแบบนั้น อะไร ฉันเห็นสัตว์ประหลาดไหนไหนไหน มันอยู่นั่นน่ะอยู่นั่นอยู่โรงเรียนด้วย ไม่ต้องตกใจเฮ้ยทำแบบนี้ไปเถอะ เฮ้ย ไปก่อนนะ อีจ้อย ขายได้ไม่เต็มเลย สัตว์ประหลาดค่ะสัตว์ประหลาดเขาบอกว่าอะไรสัตว์ประหลาดค่ะสัตว์ประหลาดค่ะ อุ้ย ช่วยด้วยค่ะมีสัตว์ประหลาดตัวนั้นใหญ่ๆมากเลยค่ะ นี่ค่ะตัวใหญ่มากเลยค่ะตัวเริ่มเทิมเลยค่ะ ว้าย อ้าววันนี้บอกว่า ตำรวจสู้ตับบอยไม่ใช่เหรอ ลืมมา ทุกคนเอาวันนี้ไปก่อนนะผู้ผิด นะคน ตำรวจทำไม ช่วยด้วยค่ะสัตว์ประหลาด คุณคะตัวนี้ก็มีเลยค่ะ ว้า ไปเลยค่ะฉันจะให้คนดูค่ะ ตัวใหญ่ไปเริ่มเทิมเลยค่ะ คุณคะขึ้นรถฉันไหมคะเนี่ย แล้วผู้พี แล้วกู พวกเขาอย่าตกใจนะอย่าตกใจ คุณคะจะวิ่งไปไหนคะมานี่ค่ะ ฉันบอกให้มานี่ค่ะเลือดคุณก็เหลือเยอะอยู่ไม่ใช่เหรอคะ คุณคะแต่ฉันขับรถไปสนคุณนะคะ ตอนนี้ ฉันก็กำลังขับรถบัสอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณจอย ไปหาสัตว์ประหลาดให้เจอได้ไหม ได้สิคะ เพราะคนนั้นน่ะเขาวิ่งไม่ยอม ได้ค่ะแต่ไปหานะ ไปซ่อมรถก่อนนะคะรถทันจะพังค่ะโอเคครับ ไปกันนะคะ กดติดตามค่ะ อันจอยไม่มาซ่อมรถเลย สัตว์ประหลาด เฮ้ยสัตว์ประหลาด เจ็บตัวไปละ ไม่ยุ่งตัวค่ะฉันไปหาสัตว์ประหลาดให้เขา แต่ก็เห็นตัวหนึ่ง เว้ย คุณคะฉันเห็นสองตัวค่ะ สองตัว ใช่ค่ะฉันเห็นสองตัวค่ะ คุณรีบทำแบบนี้นะครับ โอเคค่ะ สัตว์ประหลาดน่ากลัว คุณเป็นอะไรครับ สัตว์ประหลาดน่าตัวมากเลยค่ะตัวใหญ่ หน้าแฉม หน้าแฉมและก็น่ากลัวด้วยค่ะ ไม่เป็นไรครับ จะเป็นอะไร ครับว้าวขับรถเร็วจังนั่น น่ากลัวน่ากลัว กว่าจะมาตอนนี้ได้ กว่าจะมาตอนนี้ได้ น่ากลัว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  หยุดแล้ว และจะจบคลิปแล้วนะคะให้เข้าคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดนะครับกดดิไม่พลาดคลิปใหม่เราช่อง Namcha Ai นะคะสำหรับวันนี้เกิดบอกบ๊ายบายแล้วคงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บาย